ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนายภูทะเรศศิลาวงศ์เจ้าของรถโตโยต้าแคมรี่ว่ารถของตนเองนั้นถูกฝูงสุนัขจรจัดภายในตลาดรุมกัดจนพังเสียหายรอบคันขณะที่จอดรถอยู่ภายในตลาดสัตหีบหมู่ที่สองตำบลสัตหีบจังหวัดชลบุรีโดยกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้ในช่วงกลางดึกหลังจากที่ฝูงสุนัขประมาณ สี่ถึงห้า ตัวได้วิ่งไล่แมวและวิ่งมาซ่อนตัวภายในรถก่อนที่จะกัดรถจนได้รับความเสียหายซึ่งฝูงสุนัขดังกล่าวได้สร้างความเสียหายแบบนี้อยู่บ่อยครั้งล่าสุดนายณรงค์บุญบรรเจิดศรีนายกเทศบาลเมืองสัตหีบได้มอบหมายให้นายต่อศักดิ์ตระกูลธงชัยรองนายกเทศมนตรีนางสาวนิชาภาชูพินิจผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองสัตหีบนายไพโรจน์มาแสงปศุสัตว์อำเภอบางละมุงรักษาราชการแทนปศุสัตว์อำเภอสัตหีบออกทำการจับสุนัขจรจัดทั่วตลาดสัตหีบเพื่อแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัด โดยนายต่อศักดิ์ตระกูลธงชัยรองนายกเทศมนตรีเมืองสัตหีบกล่าวว่าวันนี้สามารถจับสุนัขได้จำนวน สิบสอง ตัวเป็นสุนัขตัวผู้ เก้า ตัวและตัวเมีย สาม ตัวและกำลังดำเนินการออกจับอย่างต่อเนื่องโดยปัญหาสุนัขจรจัดจำเป็นต้องเร่งแก้ไขเมื่อเกิดข่าวสุนัขจรในพื้นที่แต่ละครั้งได้สร้างความหวาดกลัวให้กับพี่น้องประชาชนเป็นวงกว้างเทศบาลเมืองสัตหีบไม่เคยนิ่งนอนใจต่อปัญหาที่เกิดขึ้นและพยายามแก้ไขปัญหามาโดยตลอดแต่มุ่งเน้นการป้องกันเป็นหลักด้วยการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าการทำหมันสุนัขเพื่อตัดวงจรไม่ให้มีการขยายพันธุ์และการจับสุนัขจรจัดที่มีลักษณะดุร้ายเพื่อนำไปพักฟื้นและควบคุมไว้ที่ศูนย์เลี้ยงสุนัขจรจัดการเรือยุทธการซึ่งได้ให้ความอนุเคราะห์กับทางเทศบาลเมืองสัตหีบเป็นอย่างดีในการนำสุนัขไปเลี้ยงดูแต่ยังพบว่ามีประชาชนบางส่วนนั้นนำสุนัขมาปล่อยเพิ่มและให้อาหารสุนัขจรจัดในที่สาธารณะทำให้เกิดการเพิ่มประชากรของสุนัขเพิ่มขึ้นอีกซึ่งเราจะได้มีการดำเนินการจัดการอย่างต่อเนื่องต่อไป